เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันนี่ นี่มันกลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่มนักกล้าม กับ นักดับเพลิงนี่ว่า เขามาซัมติงอะไรกันตรงนี้เอ่ย โอ้โห มาแบบเป็นสมาคมเลยนะ เป็นชมรมแบบนักดับเพลิงเหรอ โอเค ชมรมนักดับเพลิง
Ain't no point in giving it away.
ชมรมนักดับเพลิง ชมรมนักดับเพลิง เอาเอานักดับเพลิง นี่ไงนักดับเพลิง มาเล่นสงกรานต์กันไหมจ้า สงกรานต์นี่ร้อนนะ เรามาดับเย็น เอาเอา ติดดาวซะงั้นเลย วงแตกเลยนะ โอเคถือว่าเอาฮานะเมื่อกี้ ไปแล้วโว้ย ไอ้นี่ซวยไป